วันอื่น
ครับเพิ่นก็ได้เป็นดาราผู้นี้ปู่ตะกี้ครับจอแก้เอาจอคือกันได้ปู่จอเงินคือกันเด้
บ่ กูก็ตามเขาคือพ่อบ่ได้พ่อให้ออกจอ
<laughs>
พ่อออกจอพ่อให้รออยู่
แต่ว่าก็รอสู่ปู่เขาบ่ได้ดอก
คือพ่อบ่ได้ความรอแต่ว่าเสียงนกไข่เขาเอื้อม
ครับ ครับปู่
โอ้ถือว่าผ่านเนาะ
ครับ
ถือว่าผ่านในวงการ มวนลูกหลานกับมวนเมื่อทุกผู้ทุกคนผู้เต้นชั่วลมชั่วใจโดยเฉพาะอีนั่งตาตา
ครับ
แสดงว่ามันได้เงินพอว่าผู้ใดเต้นคักๆคือได้เงินราย
ครับ
มันอย่างเงินรายบ่แตกคือมันเอาว่าฉันควรที่ดิน ผู้ใดว่าไก่ไว้มันเตะกับพื้นกับพื้นป้าพอไปยืมมือมันเป็นหยังวันนี้นั่งตาตาพอว่าฉันควรที่ดินรู้เรื่อง
<laughs> ครับ
มันไปข้างหัวมันนอนคนเรื่อง เป็นห้าหรือนั่งตาตา ป้าเก่งคักเก่งแล้วบอกเสียกับเป็นแง่เงาพวกเขาค่ะ
ปู่นี่มาเต็มบ่ครับปู่
มันไปช่องเขาปูที่โอ้ยเยี่ยมพอท่านเข้าเรื่อง น้ำพันเอาหูปากเรื่องน่ะดีใจร้ายน่ะ
ปู่ ปู่นี่ดีใจหลายติปู่
ม้วนกับมวนลูกหลานมาคือแตงให้พ่อดีแค่พ่อช่าง
ครับ
ไฟระยิบระยับแรงคูไฟเหมือนขึ้นเหมือนขึ้น
ครับโอ้
พ่อกะแรงน้ำ
ครับ
โอ้มวนเป็นมวนเรื่องไรหรือ แต่ว่าผู้คนว่ากูได้ตาว่าใช่ก็ตามแล้วกูตาว่าได้ตา
ครับ
กูมักแบบนี้ไว้เรื่อง
ครับปู่
มาค่อยได้หรือไรหรือไรหรือไรหรือคือ
ครับ
มันคือจังดวงแสงตะเวนแสงพระอาทิตย์ดวงตะวันอย่างนี้เรื่อง
ครับปู่
ไปไล่คู่พระจันทร์นั่นคือนะ
ครับ
เห็นบ่ บัดนี้ผู้ที่มีความสุขเรื่องว่า
ครับ
เหมือนเมืองสวรรค์ชั้นฟ้าผลดาวดึง หมุนเร็วเร็วเร็วไว้เรื่อง
ครับ
โอ้ คือเรื่องจัดอยู่เนาะใจเย็นเรื่อง
ครับ
ฉันว่าไปลูกหอผู้ตายนะหอผู้ดื้อ
ครับ
ผู้ดื้อเอาเนี่ย วันนี้หอผู้ชื่อปลาขาวยังไม่เอาเนาะ
ครับปู่
แต่ว่าให้คือเมื่อหน้าเดี๋ยวพอสิสั่งเร็ว
ครับ
หำก็เป็นเจ้าภาพหำเนาะ
ครับ
หำใจหำแล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่าหำมือนี่บ่มาหำนั่นกับมืออะไรอยู่
ครับ ครับหำทาหำโดนหลายปูก็ได้เมื่อ
หำเลยบ่ได้ปะทะหำหำหนึ่งขึ้นหำหนึ่งลงเรื่อง โอ้ใช่มันหยังอันนี้หำกลับอันนี้หำขึ้นเรื่อง เปิดกันแข่งเนาะ
ครับ
คนคือว่าหำมือดีหลายอย่าง
ครับ
เนาะ หำน้ำพองก็ดีเรื่อง
ครับ
ถึงว่าร้องเพลงบ่เป็นมันก็มือมองดีมันเรื่อง
ครับปู
ดีมากเนาะขับรถก็เก่ง ผ่านคือว่างานผ่านเนาะลูกเนาะ
ครับปู
ผ่านพ้นไปด้วยดีวันที่14พากันไปคือ ผ้าป่า ได้ยอดอยู่ที่293171 293171ใช่ไหม
ครับปู่
ถามมาเป็นสิริมงคลถูกต้องเป็นสิริมงคลแล้วลูกเด้อ คือลูกร้านได้รวมเฮ็ดรวมสร้างรวมกินรวมท่าน สร้างมหาเจดีย์อันยิ่งใหญ่19ยอด ฝากมากอยู่พอผู้ใดก็ตามว่าการข้ามว่าถึงตีนถึงมืออยู่พอ เป็นว่าสบายใจเรื่องอยากให้แม่คู่รักว่าท่าน
ครับ ครับปู่
ฝากแม่คู่มาเฮ็ดบุญนี่แหละ เขาเฮ็ดบุญด้วยใจใช้สะอาดครับคือได้ เราเป็นผู้ให้ เฮาเฮ็ดเขาได้เฮาแหงได้หลายเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
อย่าไปกินแรงแข่งใจกันใครจะทำอะไรก็ช่าง ถ้าเราคิดดี เฮาทำดีบารมีก็เกิดถ้าคนไหนคิดไม่ดีทำไม่ดีบารมีก็ดับ จำไว้เด้อเด้อ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เจ้าของเฮาเฮ็ดเท่าใด เขาบ่เฮ็ดเขาบ่ได้ ก็แค่นั้น อย่าไปคิดอีหยังมากมายใครจะทำบ่ได้คือบุญได้อยู่
ครับปู่
เอามันหลายเนาะ
ครับ
มันก็มีแต่มันหัวขนอะไรอยู่เอ้ย
ครับปู่
มันหยังดอก มาคู่จมอยู่เนี่ยคู่จมดูหลาย
ครับ
จมมาละถูหน่อยใจว่ากันยังมาหน่อย อันนี้คือผ่านมาทางช่องยืม
ครับปู่
พ่ออะไรเนี่ย พ่ออัวรัวบอกหนัง
ครับปู่เพิ่นฝากมาว่านี่ครับได้มือผู้เฒ่าไปซั่นล่ะปู่
ถ้าอัวรัวพ่อเอียที่อะไรบัวพันธุ์อะไรอัวรัว
ครับ ครับ
กับแม่คำหยังหูคำนู้นี่แหละ
ครับ
ฝากมาเนาะหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงน้ำ จากเอฟคือบันผือรวมถวายเนาะลูกเนาะ
ครับ
อันนี้ร่วมสร้างน้ำมาคู่เด้อว่าสั่งผ่านมาช่างยืมอ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระหิงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
จะเรื่องทั่วหน้าทั่วตา
ครับ
ด่วนโต้หม้อไก่จะได้รับรางวัลบอีโพว่าสั่งว่าเนาะ จากเยอรมันเนาะลูกเนาะอัน นางเดือนกับมงรักร่วมสร้างและถวายปู่ตาปู่ลือปู่ชีพระขาวเอาเป็นเงินจักเหรียญแสนจักล้าน ว้ยหายคือพูดก็อะไรเยอะ
หลายเติบอยู่ปู่
เรียกศูนย์จังว่าชื่อตัว
ครับเรียกยังน้ำหนาปู่
โตเกต
เรียกเกียรติ
เรื่องจะถามรู้
ครับ
จะถามรู้ มันคือได้หลายพวก จากนางเรือนกมลรัตน์อ้าวหามือโขกมือดับมือโขกมือมันอายุวันนะสุขภาพพระหึงแล้วก็รวยอยากมาเยี่ยมพ่อบอ จากเยอรมันมาหอดอุดรธานี ท่านอยากมาเยี่ยมพ่อพ่อก็คือให้ค่าเครื่องบินจัก16 บาท
16 บาท
จะมาก็มาบ่มาก็แล้วแต่นะลูกนะ
ครับปู่
ไปเก็บไว้ฉันร่วมเฮ็ดร่วมสร้างยืม
ครับปู่
บ่เอาไปหยังหรอกเอาไปสร้างนั่นละ
ครับสาธุสาธุปู่
อย่าไปคิดน้ำ เขาถวายหลายแต่อย่าไปคิดน้ำอย่าเสียดายเงิน
ครับ
อย่าไปเสียดายแข้งเขาคุณคนอีสานนะยืม
ครับ
แต่เดี๋ยวแจ้งเงินไม่คู่มืออื่นทั้งหลาย
สาธุสาธุปู่
เดี๋ยวจักบาทเดี๋ยวจักร้านยืม
ครับ
อันนี้มันหยังมาคู่ยืมได้ไปหนักหน่อยได้ยัง
บ่รู้ครับปู่
การผู้ใดกัน
อาจารย์ผู้ใด
การฝากบอก การฝากเอายืม
ครับ
เขาให้ใบนึง ให้ยืม
สาธุ
อันนักน้อยอันนี้เอามาทอดมาหาร้อย
หลายครับปู่
หลายกับขึ้นมายืม
<laughs>
หลาย อันนี้เขาฝาก อันนี้บ่มือติ๊บมือจับเด้อ
ขอบคุณครับ
เอาอันไหนบ่มือติ๊บก็บ่ให้ลืม
ครับ
อันนี้เป็นของพ่อหมดต้น อันนี้แม่บุตรดีตัวหยอดน้ำแม่ร่าว่าสั่น จากบ้านทงหน่อยเนาะเมืองพ้น อันนี้ไร่น้ำผู้รวมบุญมานางมนัสกึ่งเพชรโอ้ร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงน้ำให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้ หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะลูกดื่มมือแห้ง อันนี้เอฟคือฝากมาร่วมบุญ มาทางช่องแตงโมแตงโมเอ้ยมือจะคนคือแปลโคโรเคเรเนาะเมื่อวานเนาะ
จ้า
อันนี้ก็ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงนามคือร่วมบุญมาให้มือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะ อันนี้ นางพ่อนจันทร์บน บุญแท้ กราบข้าระวะปูตา นี่นะพญานาคพ่อ นางปราณีสุขกระเทียมเนาะ ทางมือโขกมือดาบมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญทำมาค้าขึ้น อันนี้ผ่านมาทางช่องเขียนบอกเอ๊ะนางวันนีรจนา อำนวยนกตาก้า ขวนตองมือโขกมือดาบมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะลูกหรือมือแห้ง อันนี้เฟื่องฟ้าดาคือมิสเตอร์เดวิดโช ขอค่าเครื่องบินได้อีโพว่าสั่นแล้วก็นายณัฐวัฒน์เนาะ ค่าเครื่องบินคือไปใช้คือไปเมืองนอกเมืองหน้าก็ให้ไป19 บาทคือเก้าถึงตัว ขั้น19ก็ได้ ก็เอา16เท่านั้นนะ นี่ของยัง
ครับปู่สาธุสาธุครับ
ปู่ของโลกครับ
อันนี้เขตบักเอ๋ขอกราบคารวะขอสาธุข้างบุญเขตบักเอ๋
ครับ
ไปเขียน16มึงได้เป็นยังมันคือว่า16ได้หมดอื่น
ครับปู่
มันคือ16นะหมดอื่น
ครับ
บอกเขียนเองจะหวานหู
ขอบคุณครับปู่
ของลูก
เสียเอกเสียเอกซื้อบ่คือหมู่ดิปู่
ไป โอ้มันคือเรียกพ่อนั่นแหละนึกเอาได้
เสียเอกว่าฝันว่าซั่นปู่เสียเอกว่า
โอ้ยมันตัวเอามันรอคัก
ฝันก่อนปู่สิเว้าซั่นเสียเอกว่า
ตัวเอาตัวเอาจะว่าไรพอมันตัวพอน่ะ มันไปรักฝันคือน่ะ แต่ถ้าข้าว่าเฉลือคือ ก็มันคงจักว่าพ่อบอกตัวนี้ เนาะ อันนี้ของใคร
ของลูกเจ้าค่ะ
อันนี้ของอีนางนางน้อยขอแขกคุ้มครางรู้อีพอให้มือถูกมือดาบเด้อให้เอฟคือเพิ่นได้ เอาพอเด็กติ้วเด็กตามของเขาคนละ15 16เนาะ
ครับปู่
งั้นดีแล้วนะ ยังไม่อยู่เด้อ15 16กูกินได้เลย
หมดแล้วจ้ะ
แล้วเบาอีหยังดอกปู่ตาว่าแค่
ตัวใหม่เลยปู
ก็คือว่าให้เบาเนี่ย เบายังจะกับเป็นเรื่องเป็นเบอร์มันลูกหลานจะพักกันเล่นการพนันเด้อลูกเด้อ มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายเข้าใจยัง
ครับ
การพนันมันเห็นให้คนเสื่อมเสียสามารถคือผอมได้เริ่มเสียเงินเสียคำ
ครับปู่
อย่าไปหาเรื่องเด็ดขาด ขั้นคือเรื่องกัน19คืออะไรเริ่ม มือขนาดไหนเริ่ม
ครับปู่สาธุสาธุ
อันนี้ผ่านมาทางบักเสียอื่นเนาะ มือนั่งท้องแดงบน
จ้าย่าจ้ะปู
งาบน
จ้า
ทั้งพ่อเมืองกับมือทั้งพ่อหัวงอกทั้งวันได้เกิดเป็นงาม
ว่านมันก็ต่อยอดนำเด้ปู่
นางทองแดงนายไพวัน นอโสชลิดาบัวเรืองสุมาลีแล้วก็ อีหยังเนี่ยได้นาง นอโสพันนิผ้ามือโคกมือราบมือโคกมือหมานนะลูกนะอยู่ดีมือเฮือม รับไปแล้วนะ อันนี้ นอโส ช่อมาลีเรืองหังเนาะร่วมสะสมสร้างบุญให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ อายุนะสุขภาพหนึ่งแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ เก็บตกบอกว่าเชื้ออื่น เครื่องยากแต่บอกหุ้งว่า ตอนนี้คือเขาตายกับ
ใส่แว่นตาเลยอยู่ปู
จำกระจำว่าเป็นงัวงัวเนี่ยโอ้ยใครว่าผู้หางสะพุกคือ มันเฮ็ดคือ นางคำโพยร่วมแข่งคุ้มข้างบุญนอท้อทองใบเนาะมือขงมือดักมือขงมือมันหึงหึงแล้วก็รวย ใจรู้หรอกว่าถึงมาเนี่ยเรื่องขั้นคือถือว่า แต่ว่าขั้นคือว่าถือกับมือถือเด้อถือประกาศบอกเดี๋ยวนี้นะ
ครับปู่
อันนี้เอฟซีร่วมบุญมาทางช่องบอกเสียอื่นมือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ นักร้องใหม่ใจถึง แต่ไปไม่ถึงดวงดาว เพราะเมาก่อน เลยมอบอำนาจวาสนาให้กับบักชิดจ้อยคอยชู เอาบักชิดจ่อยพ่อขึ้นเวทีแทนว่ากันบักเสียเอ๋ พอมีนักข้องกอยขอสายถุงข่างบุญว่าท่านกระสังรู้นั่นนะแต่ว่าบักเสียเอ๋
ครับผม
อย่าจูนะลูกเด้อ ของพอนะ มันคือว่ามันลืม
ครับปู
มันว่ามันฉลาด
ว่าแล้วปู่
คือไปโลดคือไปโลดคือ19ว่าท่านมันว่า กูเสียว16ว่าท่านมันว่า
ยิ่งไปเห็นนั่นดึงลอตเตอรี่เอาหมอนี่ก็ดึงแปลกๆหมูว่าปู
โอ้พ่อเราไปกระซิบมันก็บอก ก็ทำว่าตรงกันไปนั่นเนาะ พ่อกับเบาอยู่นี่มันกับไปฝันอยู่บ้านมัน คือตรงคักตรงเนี่ยแต่ว่ามันดึงปุ๊บรวบมันได้ มันแบบคือผมว่าจะใช้ว่ากันนี้ว่าใช่กูเขาจะว่าว่าฉันก็ได้ออกความคิดว่าฉัน มันดูได้เป็นชั้นไหนว่า แม่คู่กับเขาจะตื่นว่าฉัน ว่าฉันได้ว่าอื้อหนังอยู่ แม่คู่ฝันเงิม
ครับปู
ฝันเห็นรถอีเขียวอะค่ะ
ครับ
รถพาเครื่องพอว่าค่ะเมื่อคืนฝันอีกเมื่อคู่ลืม ขั้นพอมาทวนหายลืมมาคู่ ขั้นคลิปเก่ามันเต็มแล้วปื้อร้ายเพราะว่านั่นคือนะ ขั้นมาบอกว่าอะไรสักบาทเลย
ครับปู
ก็ มันออกวันที่เท่าไหร่เนี่ย
ออกวันที่16ครับ
บอก
ครับ
แล้วมันออกอีหรือบ่ซื้อหก
ออกอีหลีครับ
ก็เอาทำไมเรื่องมันออกอีหลี
สั่งลอตเตอรี่น้ำเหียนละปู
เรื่องคิดว่าฝนตกบ่อยู่มือ
ตกครับ เอาหมู่บ้านนี่ฝนบ่ตกไหมอยู่ที่ปู
ขังบ่เรื่อง
โอ้ยเบิดเท่านั้นปูมาครั้งครับ
มัดเท่านั้นเรื่องมือก้อนกระตกมันบ่เรื่อง
เมื่อก่อนตกโอ้ยยิ้มแห่งไรญาติได้ลุยน้ำเต็มหน้าเวทีอยู่
เรื่องว่าแน่นอนบ่เรื่อง
แน่นอนครับ
แต่ว่าพอว่ามืออื่นก็แน่นอนคือกัน
มื้ออื่นก็แน่นอนครับผมโอ้สาธุปูสาธุสาธุ
ออกแค่แน่นอนวันที่16 คือกันไงเขาออกคือ16คือกันไงว่าฝ่าไว้ก็บ่อยู่เรื่องมันฝนคือตกก็ออก
โอ้ สาธุ
แต่ว่า
แดดคือออกมันก็ออก16น่ะ
ครับปู
เอาจะออกตัวไหนครับปู
ใครว่า16
เอาสาธุ
บอกแค่เอง
ครับผม
จะมาชูเด้อ บอกแค่เองมันว่ามันฝันว่าค่ะ
ครับ
ผู้ใดล่ะบอกใครถามเนี่ย มันบ่ฉันเชิญผู้ตาเลย แล้วคือหักคะแนนมันอยู่ เพราะว่าคือปรับมันอยู่ ปรับงอนหยังงอนมันบ่ใช้ค่าย
ย้อนหยังครับ เออ
ค่ายมาใช้เดี๋ยวนี้เร็ว เอามาใช้จัก16 บาทเร็ว คนจังบ่เสียอีกต้องหามันมาจับ
ครับ
มันบ่มาจับบ่ได้เรื่อง มันบ่ยอมเสียสละเลยมา ใช้มา16น่ะ น้ำให้มันถือ
ค่ะปู
แล้วมันเหมาะ อมมารุกุกุยมารุกุกุยเพียงบักเสียเอกฝันซื้อไม้เพียงโอ้กันว่าปู่ตานะมันจังไง มาเยี่ยมเนาะ
ครับปู่
เยี่ยมคือกันนี่ได้นอนพอนะ
ครับแม่นอยู่ปู่
ขั้นพอบ่เบามันบ่มีแรงกระตุ้นแบบเยี่ยม
แม่นอยู่ครับยิ้มบ่ได้หยิบไว้จักใบนี่ครับ
อีพอเบาอย่างคือเมื่อวันแห่งคือแล้วคือเก่ากับเก่าคือมัน กูไปดึงเอาเมื่อเรียกว่าฉันรถไป เมื่อยังมาบอกคลิปหกว่าฉันเยี่ยม
กับปู่ชีพขาวประท่านโชคให้90เนาะปู่90เนาะ
ก็เว้าไปกันนะ ไม่ได้เสียหายหยังเลยนะ เอาเยี่ยม
ครับ
ลูกหลานมาหลายคนก็เว้าไปกันตัวเยี่ยม
ครับปู่
ผู้ใดสนใจฟังพอมันก็สิได้ตัวบ่สนใจเอาแต่ตัวเรียกเสียใจนะเสียใจนะ
ครับ
เพราะว่าการทำบุญและสะสมสร้างบุญมันอยู่ที่บุญบารมี อยู่ที่การเฮาเฮ็ดเฮาสร้างเฮาจังใดได้เยี่ยม
ครับปู่
แม่ครู่พาไปเฮ็ดไปสร้างนู่น เครื่องชักคือพอรับรู้หมดได้
ครับ
คนบ่ฮู้แบบเรื่อง ผู้ละคนก็เฮ็ดอีหลีบ่ฮู้ขนาดตั้งเกินเชิญอยู่ยังบ่เห็นได้เรื่อง
ครับ
ใครจะบ่งานใช่คือ ชักคือมือกึ่งแต่บ่ได้งานมาเป็นตัวเป็นตนแล้วลูกเด้อ
ครับ
ดูที่ความเชื่อและศรัทธาบารมีจะเกิดผู้ละคนเหมารถเหมาร่ามาก กูมาเอาตัวดี มาเอาเลยคือ
ครับปู่
ไม่ได้ ต้องทำด้วยจิตด้วยใจก็คือแล้วพอบอกก็คือเขาไม่สนใจฟัง
ครับ
ถูผู้ตาเบานะเก้าคลิปคลิปเก้าเก้าคลิปคลิปเก้าฟันธงเอาเลย แล้วไม่ฟัง การที่พ่อพูดว่าหวยจะออกวันที่16มันออก16หรือบาท เฮ็ดจังไรได้เรื่อง เฮ็ดจังไรก็บ่ได้ มันออกหรือ
สาธุสาธุปู่
ถามว่าบ่เคยเออ ค่ายมันถึงบ่ถึง งานอยู่บ่เคยเออ ต้นไงนะ
ครับปู่
เดี๋ยววันไงจะต้นเด้อ
<laughs>
ใบเขียวงงๆพ่อบ่เอาได้ เอาคือแดงคือม่วงไปข้างค่ะ
ครับปู่
บ่คือเออ ตอนหนวดให้เด้อ19
ครับปู่
เอาอีกแล้ว ตอนหนวดไหมเอื้อมหนวดมันอยู่ข้างหลังมันหมด
ครับ ปูอัน
19
แต่ต่องวด
เมื่อหยังเอื้อม ต่อไขเอื้อมต่ออยู่กัน
แต่ต่องวดปูคือว่าไอ้หกบ่มาสี่มาว่าซั่นแหมปู ในสุดนะครับเนาะแอดยิมก็ถามให้แล้วครับสำหรับความฝันของเสี่ยจวนครับแอดยิมก็ถามให้เด้อครับเด้อครับแต่ว่าบ่ได้ถามออกตอนปูส่ง ครับเพราะว่าแอดยิมถามช่วงแอดยิมถวายต้นผ้าป่า ครับถวายต้นผ้าป่านะครับเนาะครับให้ปูแอดยิมได้โชคได้หมานแตงโมก็ถวายปูให้แตงโมตัวใดครับ ให้โชค
16 กัน
ครับ 16 คือกันครับ สำหรับแอดยิมถวายต้นผ้าป่าเป็นการส่วนตัว แต่ว่าแอดยิมก็อธิษฐานเพื่อเอฟซีสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศ เพราะว่าก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงตอนถวายต้นผ้าป่าครับ เพราะว่าเฮาก็รักษาร่างทรงของแม่ครูไว้เนาะครับเนาะ หรือว่าของปู่ตารักษาหอไว้ครับ แต่ว่าแอดยิมก็เฮ็ดไปเพื่อพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับ ทุกๆคนครับเนาะ ชื่อปู่ตาครับ ลายเซ็นปู่ครับ เฮาก็พิจารณาเอาครับ อันนี้ครับ บ่แม่นนั่นเด้อครับ อันนี้ปู่ตาแจกลายเซ็นซื่อๆ ย้านลูกหลานจำบ่ได้ครับ ครับผม ครับ อันนี้ลายเซ็นปู่ตาเนาะครับเนาะ จะมีสองหน้าแตงโม อีกหน้าหนึ่งครับ เบิ่งด้านอีกหน้าหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ ก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้พ่อนิดก็ได้มาหาปู่อยู่เด้ สักการะกราบไหว้ปู่อยู่ครับผม ก็เป็นตัวเดียวกันคือเก่าละแตงโม ครับผม ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ ก็ได้ตัวเดียวกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับ ครับผม ก็ให้สุขๆมันๆนำกัน แตงโมมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
บ่ค่ะ ขอแต่ให้เอฟซีเฮาได้โชคได้หมานค่ะ วันที่ 16 ค่ะ
ครับ ขอได้โชคได้หมาน ก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้อ ครับ วันที่ 16 กันได้เฮนำกันเบิดโลกเบิดประเทศเนาะ แตงโมเนาะ ครับ ครับ ก็ขอมื้ออื่นครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามโค้งสุดท้ายครับ ก็พ้อกันคือเก่าครับ แอดยิมสิสรุปให้ครับ ก็ประมาณเก่าเนาะ แตงโมเนาะ ครับ สรุปให้คือเก่าครับผม ดีบ่ดีมื้อแลงคันเวลาพอ แอดยิมก็สรุปอีกเทื่อนึงครับ ก็รอติดตามเด้อครับเด้อ ครับ สรุปกันมันยากก็สิบ่ได้สรุป เพราะว่าก็สิยากค่าจดชื่อเอฟซี เพราะว่าหลายดีครับ ที่มาถวายปู่ สิพยายามจดให้ได้หลายที่สุดละครับ มาถวายปู่ให้เนาะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีสายบุญทุกๆท่านครับ อ้าว ปู่บอกว่า 16 บาฟ้าไว้ก็บ่อยู่งวดนี้ ปู่ตาเนาะครับเนาะ แล้วก็ปู่ชีปะขาวให้ 19 ปู่ตาให้ 16 ครับผม ซื้อ 19 บ่ได้ให้กลับ 16 ว่าซั่นว่า ครับ เฮาก็พิจารณาเอาครับ คำเว้าคำจาของปู่เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องกราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป ไปลง หาจุดและซื้อห่อนไร